อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูบิสบัสวาหะค่ะเรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ คลิปที่แล้วนะคะเราพูดถึงเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้เรามาดูขั้นตอนต่างๆในการทำงานร่วมกันของอวัยวะในระบบย่อยอาหารค่ะซึ่งจะมีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นแรกนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารส่วนที่เป็น ปากของเรานะคะก็จะเข้าอาหารจะเข้าไปในปากมีฟันเอาไว้เคี้ยวอาหารลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารแล้วก็ต่อมน้ำลายนะคะจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะเมื่อมีการ เคี้ยวคลุกเคล้าอาหารเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะไปยังทางหลอดอาหารนะคะซึ่งจะช่วยให้อาหารนะคะเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดหลอดอาหารกล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัวเพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหารค่ะ ดังนั้นการดำเนินการต่อไปก็คือจะเป็นกระเพาะอาหารค่ะกล้ามเนื้อกระเพาะอาหารจะหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหารและจะผลิตเอนไซม์เพปซินออกมาย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลงแล้วส่งไป สู่ลำไส้เล็กต่อค่ะ สำหรับลำไส้เล็กนะคะก็จะรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับเอนไซม์จากตับอ่อนและเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเองเพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทให้มีขนาดเล็กจนเซลล์สามารถดูดซึมผ่าน ผนังลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะแล้วก็สุดท้ายกากอาหารที่เหลือจากการย่อยและส่วนที่ย่อยไม่ได้จะถูก ส่งไปยังลำไส้ และส่วนที่ย่อยไม่ได้จะถูกส่งจากลำไส้เล็กต่อไปลำไส้ใหญ่ค่ะโดยจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำวิตามินและเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่ร่างกายส่วนกากอาหารที่ไม่ได้ใช้นะคะที่ร่างกายไม่ต้องการก็จะถูกขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนักกันค่ะเราจึงสามารถสรุปได้นะคะว่าระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายของเราอย่างไรนั้นก็คือระบบย่อยอาหารนะคะทำให้ร่างกายของเรามีสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ แล้วก็เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภทและมีขนาดใหญ่กว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้ ระบบย่อยอาหารก็คือหน้าที่สำคัญในการย่อยสารอาหารต่างๆให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโต สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำใบงานหน้าที่สองนะคะ เรื่องอวัยวะและหน้าที่ในระบบย่อยอาหารค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ หรือรูปภาพลงใน ไลน์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ แล้วครูจะดูว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่าค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย